สนับสนุนโดย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวท้องถิ่นจากสำนักข่าว GTV News ดิฉันจิดาภาอาจค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาติดตามสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ประจำวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันค่ะ เฉพาะในเขตพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ วันนี้เราพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเติม แปดสิบสอง ราย ผู้ป่วยสะสมที่ หนึ่งหมื่นหกพันสามสิบเอ็ด ราย รักษาหายแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบหก ราย และผู้เสียชีวิตยังคงที่ที่ หนึ่งร้อยสี่ รายค่ะ เฉพาะในเขตอำเภอหัวหินนะคะ พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเติม สามสิบ ราย อำเภอปรานบุรี ยี่สิบแปด ราย อำเภอสามร้อยยอด ห้า ราย อำเภอกุยบุรี หนึ่ง ราย อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ สิบหก ราย และอำเภอบางสะพานน้อยอีก สอง รายค่ะ และสำหรับสถานการณ์ของผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนะคะ วันนี้เราพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มเติม แปดพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ราย ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ราย รักษาหายแล้ววันนี้ แปดพันสองร้อยแปดสิบแปด ราย เสียชีวิตเพิ่มเติม หกสิบเก้า ราย เป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบเจ็ด รายค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่ อำเภอหัวหินได้จัดการแถลงข่าวงานเทศกาลหัวหินฮอปเฟส สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาที ที่ลาน Living Room Bistro and Wine Bar หัวหิน ที ซี อี บี จับมือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเทียฟ้า แถลงข่าวการจัดงานเทศกาลไฮบริดปลุกเมืองหัวหินด้วยงานเทศกาลหัวหินฮอปเฟส สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมเปิดกิจกรรม มีนางนิชาภายศวีรองผู้อำนวยการสายงานธุรกิจ สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุม และนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ ที ซี อี บี นายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นายบุญเพิ่มอินทรประสาท นายกสมาคมการค้าส่งเสริมการจัดมหกรรม และเทศกาลนานาชาติไทยหรือเทียฟ้าขึ้นแถลงข่าว โดยมีสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ ทีมงานจากสมาคมการค้าส่งเสริมการจัดมหกรรม และเทศกาลนานาชาติ ผู้จัดงาน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งสื่อมวลชนเข้าร่วมแถลงข่าว กิจกรรมนี้ได้รวมกูรูชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทย ทางด้านสถาปัตยกรรม ศิลปวัฒนธรรม และดนตรี จัดเสวนาออนไลน์ตอกย้ำอัตลักษณ์เมืองหัวหิน ในมุมมองใหม่ ผ่าน Festival Economy เป็นการจัดงานในรูปแบบไฮบริดที่ผสมผสานออนไลน์และ showcase อย่างยิ่งใหญ่ไว้ด้วยกัน วัตถุประสงค์การจัดงานเพื่อกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจ โดยการจัดการภายใต้วิกฤตโควิด สิบเก้า สร้างกิจกรรมนำร่องในพื้นที่ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดเมืองสู่การท่องเที่ยว ภายหลังสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า การจัดงานประกอบด้วย สอง กิจกรรม ประกอบด้วยการจัดสัมมนาออนไลน์ ปลุกงานหัวหินด้วยงานเทศกาลหัวหินฮอปเฟส สองพัน ยี่สิบเอ็ด ซึ่งดำเนินการจัดงานไปเรียบร้อยแล้ว และการจัดเทศกาลดนตรีศิลปวัฒนธรรมสร้างสรรค์แนวใหม่ ซึ่งกำหนดจะจัดในวันที่ ห้า วันที่ หก วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่หัวหิน แบ่งสถานที่การจัดงานสีแห่ง สตรีทอาร์ตถนนพูนสุข Art Installation Happy ที่หอนาฬิกาหัวหิน การแสดงดนตรีที่ตลาดโต้รุ่งหัวหิน และ Mapping and Light Up Show ที่สวนสาธารณผลกิ่งเพชร ส่วนวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอีกหนึ่งวันของการจัดงานที่ชิคาดามาร์เก็ตหัวหิน
ครับสำหรับงานหัวหิน Hop Fest สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้หลังจากที่แถลงข่าวเสร็จแล้วเนี่ย เราจะจัดงานทันทีนะครับ ก็คือในวันที่ ห้า ที่ หก ที่ เจ็ด แล้วก็วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ โดยการจัดงานนั้นจะมีด้วยกัน สี่ ที่ด้วยกันนะครับ คือที่ถนนสตรีทอาร์ต ถนนพูนสุขนะครับ ที่หอนาฬิกาที่ตลาดโต้รุ่งนะครับ ด้านติดถนนเพชรเกษม แล้วก็ที่สวนสาธารณผลกิ่งเพชรนะครับ วันที่ สิบสอง วันเดียวนะครับ เป็นวันปิดท้ายจะจัดที่เซคดาครับ
ฝ่ายปกครองได้เข้าตรวจปัสสาวะหลังพบสาวส่งน้ำกระท่อมค่ะ วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากที่พบว่ามีสาวคนหนึ่งนั่งรถกระบะนำน้ำต้มกระท่อมและยาไอซ์แอบมาวางซุกในห้องน้ำเพื่อส่งให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลสนามวัดกุยบุรีหมู่หนึ่ง ตำบลกุยบุรี อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในวันนี้ฝ่ายปกครองอำเภอกุยบุรี ร่วมกับผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง ตำบลกุยบุรี และตำรวจสถานีตำรวจภูธรกุยบุรี เข้าทำการตรวจปัสสาวะของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่กำลังจะกลับบ้านเนื่องจากรักษาตัวจนหายแล้ว โดยวันนี้ผู้ป่วยที่ขนย้ายมาจากอำเภอปรานบุรีได้พักรักษาตัวจนหายแล้ว และครบกำหนดที่จะได้กลับภูมิลำเนา โดยทางศูนย์การทหารราบค่ายธนรัตน์อำเภอปรานบุรีได้ส่งรถบรรทุกจำนวน สาม คัน มารับตัวผู้ป่วยหายกลับ ซึ่งก็มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายและเด็กจำนวนหลายคน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบเก้า คน ในการนี้ทางฝ่ายปกครองอำเภอกุยบุรี พร้อมด้วยตำรวจได้มีการสุ่มตรวจปัสสาวะจำนวน สิบห้า ราย ซึ่งผลจากการตรวจ สิบสี่ รายไม่พบว่ามีสารเสพติด ส่วนรายที่ สิบห้า มีอาการปัสสาวะไม่ออก เจ้าหน้าที่ต้องให้ดื่มน้ำถึง สาม ขวด ใช้เวลากว่าชั่วโมงก็ยังไม่เป็นผล จึงได้ยกเลิกการตรวจไปและปล่อยให้กลับบ้าน สำหรับในการสุ่มตรวจปัสสาวะของฝ่ายปกครองในวันนี้นั้น สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่มีคนแอบนำสิ่งของต่างๆ มาส่งให้กับผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ ซึ่งมีกฎระเบียบห้ามญาตินำสิ่งของมาฝากให้ผู้ป่วยในระหว่างที่รักษาตัวอยู่ที่นี่ แต่ก็ยังมีผู้ที่แอบลักลอบนำมาส่งให้อยู่เรื่อยๆ ในวันนี้จึงเข้าทำการตรวจเพื่อความชัดเจนว่าโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ปลอดจากยาเสพติดจริงๆ ราชมงคลชมคลื่นได้จัดพิธีบวงสรวงศาลพระพรหมและทำบุญครบรอบ หก ปีค่ะ วันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ณ อาคารปฏิบัติการโรงแรมและการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ วิทยาเขตวังไกลกังวล จัดงานพิธีบวงสรวงศาลพระพรหมและพิธีทำบุญครบรอบ หก ปี โดยมีดอกเตอร์ปราจินเอี่ยมรำเนา ประธานคณะกรรมการบริหารจัดการราชมงคลชมคลื่น เป็นประธานในพิธี รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุดมวิทย์ชัยสกุลเกียรติ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณภาพรนาคทิม รองอธิการบดีมหาวิทยาลัย ประจำวิทยาเขตวังไกลกังวล พร้อมคณะผู้บริหารคณาจารย์ เจ้าหน้าที่พนักงาน นักศึกษาและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานเริ่มต้นด้วยการทำพิธีบวงสรวงศาลพระพรหมแบบพราหมณ์ อัญเชิญทวยเทพรับของสักการะ และขอพระพรชัยมงคล เบิกทิศทั้งสี่เบิกฟ้าเบิกบาดาล ให้กิจการรุ่งเรือง ไร้อุปสรรคแก่คณะผู้บริหารคณาจารย์ เจ้าหน้าที่พนักงานนักศึกษา จากนั้นคณะผู้บริหารคณาจารย์ เจ้าหน้าที่พนักงานนักศึกษา ร่วมทำพิธีทางพุทธศาสนาและถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์จำนวนเก้ารูป เนื่องในโอกาสครบรอบ หก ปีของราชมงคลชมคลื่น รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุดมวิทย์กล่าวว่า วันนี้ครบ หก ปีของการเกิดโรงแรมราชมงคลชมคลื่นที่เปิดให้บริการแก่ชาวไทยและชาวต่างชาติได้มาพักผ่อน โดยพื้นที่ของโรงแรมติดกับชายหาด รวมทั้งบรรยากาศที่ร่มรื่นของต้นไม้น้อยใหญ่ ที่ผ่านมานั้นโรงแรมประสบผลสำเร็จจากกลุ่มผู้ที่มาเข้าพักสูงมาก เพราะมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ณภาพรนาคทิม รองอธิการบดีมาดูแลควบคุมทั้งการให้บริการแก่ลูกค้า และการบริหารจัดการแก่บุคลากรภายใน ส่วนในห้วงของปัญหาโรคระบาดที่เกิดขึ้น ยอมรับว่าทางโรงแรมก็ประสบปัญหาเหมือนๆกับผู้ประกอบการทั่วๆไป และบัดนี้ทางรัฐบาลได้มีคำสั่งให้เปิดเมือง จึงทำให้โรงแรมราชมงคลชมคลื่นนั้น มีผลตอบรับจากนักท่องเที่ยวขึ้นมาก และช่วงวันหยุดที่ผ่านมานั้น ทางโรงแรมก็ได้รับนักท่องเที่ยวผู้มาเยือนเต็มที่เช่นกัน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเพชรบุรี ได้เปิดคลินิกลงสมัครรับมาตรฐานชา ชาพลัสค่ะ เวลา สิบนาฬิกาวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเพชรบุรี นางสาวชมพูมฤษโชติ ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเพชรบุรีเปิดเผยว่า ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเพชรบุรี ได้เปิดคลินิกอำนวยความสะดวกสำหรับผู้ประกอบการการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ในการเข้าร่วมสมัครรับสมัครมาตรฐานชาและชาพลัส หรือสมัครในรูปแบบออนไลน์ที่ได้ คิว อาร์ Code ชาพลัส สำหรับผู้ประกอบการท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครรับมาตรฐานชา สามารถดูรายละเอียดการลงทะเบียนได้จาก คิว อาร์ Code ชา หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ชา ดอท คอม ชาพัฒเพชรบุรี ร่วมจัดโดยจังหวัดเพชรบุรี สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเพชรบุรี การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเพชรบุรี อำเภอชะอำ เทศบาลเมืองชะอำ สมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันตก สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบุรี และสมาคมสนามกอล์ฟเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ จึงขอเชิญชวนผู้ประกอบการจังหวัดเพชรบุรี เข้าร่วมสมัครรับมาตรฐานชาและชาพัฒน์โดยเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ หก พฤศจิกายน ไปจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา สามารถเดินทางมาลงทะเบียนได้ที่ ณ สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเพชรบุรี อำเภอชะอำ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่นักท่องเที่ยว ตลอดจนผู้ประกอบการและประชาชนชาวจังหวัดเพชรบุรี
ทางสำนักงานททนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนกลางแล้วก็ทุกๆจริงๆแล้วก็คือทุกๆสำนักงานทั่วประเทศนะคะรวมถึงททสำนักงานเพชรบุรีด้วยนะคะก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะผู้ประกอบการทุกท่านในการที่จะเข้ามาสมัครเรื่องของตัวชานะคะตัว เอช เอช เอ แล้วก็เมื่อได้รับมาตรฐานตัวชาแล้วเนี่ยก็ขอเชิญชวนให้มาสมัครตัวชาพัฒน์กันนะคะเพื่อที่เราจะได้มีความพร้อมมีความที่จะมั่นใจให้บริการกับนักท่องเที่ยวแล้วก็ลูกค้าของเราค่ะ
พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะ และกลับมาพบกันได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
บ้านพักจีอันตึงจีเฮาส์ยุคปรับปรุงใหม่ บ้านพักจีอันตึงจีเฮาส์ใจกลางเมืองหัวหิน รีโนเวททาสีตึก ปรับปรุงเฟอร์นิเจอร์ใหม่ ดูสะอาดตา ทันสมัย น่าอยู่ การคมนาคมสะดวก ห้องพักสะอาด พื้นที่ใช้สอยครบครัน เฟอร์นิเจอร์ครบ พร้อมด้วยโต๊ะทำงาน อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ผ่านระบบ Wi-Fi ใช้ได้ไม่อั้น ฟรี cabletv แอร์เย็นฉ่ำ หลับสบาย มีผ้าม่านบังตาสวยหรู ห้องน้ำแยกส่วนเปียกและส่วนแห้งอย่างชัดเจน พร้อมด้วยเครื่องทำน้ำอุ่น น้ำใช้อย่างสมบูรณ์ ส่วนระเบียงไม่มีคอยร้อนของแอร์ ปราศจากเสียงรบกวน มีมุมนั่งจิบกาแฟ มีบานกระทุ้งกันนกมารบกวน รวมทั้งยังมีราวตากผ้า มีที่จอดรถสองข้างโรงแรมอย่างสะดวกสบาย ระบบรักษาความปลอดภัย กล้องวงจรปิดความละเอียด สอง ล้านพิกเซลทั่วทั้งอาคาร ฉลองปรับปรุงใหม่ พักรายวัน ห้าร้อย บาทต่อคืน พักรายเดือน ห้าพันห้าร้อย บาท เซอร์วิสอาทิตย์ละครั้ง หิ้วกระเป๋าพร้อมเข้าอยู่ สนใจสำรองห้องพัก โทร ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง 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 ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง เก้า บ้านพักจีอันตึง จีเฮาส์
ายมือห่างจากถนนเพชรเกษมประมาณ สองร้อย เมตร เปิดทำการทุกวัน หยุดวันเสาร์และวันหยุดตามประกาศของโรงรับจำนำ โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ หก สาม สี่ แปด สอง หนึ่ง ห้า สาม สอง โรงรับจำนำจี้อันตึง เพื่อนคู่คิดมิตรยามยาก ของคนหัวหินโดยคนหัวหิน
อย่างแรกก็ต้องพูดถึงเรื่องของน้ำดีก่อนครับ น้ำดีเนี่ยเป็นสารที่สร้างมาจากตับนะครับ เมื่อตับสร้างมาแล้วเนี่ยจะมากักเก็บอยู่ที่ถุงน้ำดี ตัวน้ำดีเองเนี่ยมีหน้าที่ช่วยในการย่อยไขมัน แต่ว่าร่างกายเราเนี่ยมีความพิเศษ ในน้ำดีที่ถูกปล่อยลงมาจากตัวตับเนี่ยร่างกายก็จะฝากผลผลิตของเสียต่างๆเนี่ยลงมาด้วยนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องคอเลสเตอรอลกับตัวผลผลิตจากการย่อยสลายของเม็ดเลือด ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยเมื่อมีปริมาณที่มากเกินเนี่ยก็จะตกตะกอนเกิดเป็นนิ่วในถุงน้ำดีขึ้นมา ต้องเล่าก่อนว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ผู้ป่วยที่มีนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีอาการนะครับ แต่ว่าผู้ป่วยส่วนน้อยเนี่ยก็จะมีอาการจากตัวนิ่วในถุงน้ำดีได้ ซึ่งอาการเนี่ยก็เกิดมาจากตัวนิ่วเองเนี่ยไปอุดทางเดินของน้ำดี เวลาเราทานอาหารเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายจะมีการหลั่งสารหรือว่าฮอร์โมนเนี่ยเพื่อกระตุ้นให้ถุงน้ำดีบีบตัว ซึ่งเมื่อนิ่วที่อยู่ในถุงน้ำดีเนี่ยถูกบีบออกมาแล้วไม่สามารถผ่านไปได้ ก็จะทำให้มีอาการปวดท้อง โดยทั่วไปอาการปวดท้องที่เกิดจากนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยก็จะเป็นการปวดหลังทานอาหารโดยเฉพาะอาหารประเภทไขมัน แต่อย่างไรก็ตามเราก็จะพบว่ามีผู้ป่วยส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งจะมีภาวะแทรกซ้อนหลังจากที่มีนิ่วในถุงน้ำดีแล้ว เช่นตัวนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยหล่นลงไปในท่อน้ำดีทำให้คนไข้มีอาการตัวเหลืองตาเหลือง หรือว่าหล่นไปที่ท่อของตับอ่อน ซึ่งจะทำให้คนไข้มีอาการปวดท้องมากทะลุหลังเป็นตับอ่อนอักเสบตามมา ก็ต้องย้อนกลับไปที่อาการของนิ่วในถุงน้ำดีนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่คนไข้เนี่ยไม่ได้มีอาการ แต่ว่าเราสามารถตรวจเจอได้จากการทำอัลตราซาวด์ช่องท้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคัดกรองตรวจสุขภาพประจำปี หรือว่าการตรวจอื่นๆ ที่เราได้ทำการตรวจอัลตราซาวด์ไปแล้วพบโดยบังเอิญ ในผู้ป่วยที่มีอาการแล้วสงสัยการตรวจอัลตราซาวด์หน้าท้องเนี่ยก็เป็นการตรวจที่เพียงพอแล้วก็มีความแม่นยำในการวินิจฉัยตัวนิ่วในถุงน้ำดีได้ ซึ่งเมื่อเราได้ทำการตรวจอัลตราซาวด์แล้วพบนิ่วในถุงน้ำดีแล้วเราจะมีความจำเป็นจะต้องเจาะเลือดเพิ่มเติมคือดูค่าของตับซึ่งจะสามารถช่วยการประเมินภาวะแทรกซ้อนที่นิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยหล่นลงไปในท่อน้ำดีได้ซึ่งถ้าเกิดว่าเราพบว่ามีค่าของตับผิดปกติไปมีการสงสัยว่าจะมีนิ่วตกไปในท่อน้ำดีอาจจะมีความจำเป็นในการตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ หรือว่า ซี ที สแกน ในผู้ป่วยบางรายเพิ่มเติมครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตรวจพบว่าผู้ป่วยเนี่ยมีนิ่วในถุงน้ำดีแล้วแล้ววินิจฉัยได้ว่ามีอาการจากนิ่วในถุงน้ำดีแล้วผู้ป่วยรายนั้นเนี่ยควรได้รับการรักษาทุกรายเพราะว่าเราพบว่าผู้ป่วยเมื่อเริ่มมีอาการจากตัวนิ่วในถุงน้ำดีแล้วมีโอกาสสูงที่ผู้ป่วยรายนั้นเนี่ยจะมีภาวะแทรกซ้อนจากตัวนิ่วได้ไม่ว่าจะเป็นถุงน้ำดีอักเสบท่อน้ำดีอักเสบหรือว่าตับอ่อนอักเสบจากนิ่วลงไปอุด ปัจจุบันการรักษาที่เป็นมาตรฐานของนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยก็จะเป็นการผ่าตัดเอาถุงน้ำดีออกโดยปัจจุบันเนี่ยเทคนิคการผ่าตัดก็จะเป็นการผ่าตัดแบบสองกล้องเพื่อเอาถุงน้ำดีออกไปทั้งถุงโดยที่คนไข้เนี่ยจะมีแผลเจาะรูที่หน้าท้องเพื่อเข้าไปผ่าตัดแผลเล็กๆสามารถฟื้นตัวเร็วกลับไปทำงานตามปกติได้รวดเร็ว โดยทั่วไปแล้วเนี่ยถุงน้ำดีเมื่อถูกตัดออกไปไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆต่อร่างกายร่างกายสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติทุกประการแน่นอนครับหลังจากที่การผ่าตัดผ่านไปช่วงแรกร่างกายยังไม่มีการปรับตัวอาจจะมีอาการท้องอืดได้บ้างเล็กน้อยหลังจากที่ทานอาหารจากพวกไขมันหรือบางรายอาจจะมีอาการท้องเสียถ่ายเหลวได้บ้างซึ่งอาการเหล่านี้ภายใน สองถึงสาม เดือนแรกเนี่ยจะหมดไปคนไข้ก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติทุกอย่าง นิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยก็เป็นโรคที่พบได้บ่อยในประชากรคนไทยบ้านเรานะครับถ้าเกิดว่าผู้ป่วยท่านใดเนี่ยมีอาการสงสัยว่าจะมีนิ่วในถุงน้ำดีก็สามารถเข้ามารับการตรวจได้หรือว่าผู้ป่วยที่เข้ามาทำการตรวจสุขภาพประจำปีแล้วพบว่ามีนิ่วในถุงน้ำดีนะครับสงสัยว่ามีอาการจากนิ่วถุงน้ำดีจะมีความจำเป็นต้องมีการผ่าตัดหรือเปล่าก็สามารถเข้ามาปรึกษาได้นะครับ
โรงพยาบาลกรุงเทพหัวหิน โรงพยาบาลของคนไทย มาตรฐานสากล
สมาคมมวยไทยนายขนมต้มได้ช่วยเหลืออดีตยอดมวยเมืองเพชรค่ะ ก้องสมุทร สธนิกุล และแหลมสิงห์เปรมชัยได้เป็นตัวแทนของสมาคมกีฬามวยไทยนายขนมต้ม และนายธรรมรงค์ศรีทอง นายกเทศมนตรีตำบลหนองจอก พร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกสภา ได้เดินทางมาที่ค่ายมวยพอเมืองเพชร ตำบลหนองจอก อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี เพื่อมอบเงินช่วยเหลือจำนวน สองหมื่น หมื่นแปดพัน บาท ให้กับอดีตยอดมวยเมืองเพชร ดีกรีเข็มขัดแชมเปี้ยนเวทีมวยมาตรฐานลุมพินีและราชดำเนิน คือสิงห์หนุ่มเพชรธานิน เป็นชาวบ้านท่าคอยอำเภอท่ายาง ที่ปัจจุบันป่วยเป็นอัมพฤกษ์ ชาวบ้านพักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านท่าคอยแต่เพียงลำพัง ไร้คนเหลียวแล นอกจากนั้นนายธรรมรงค์ศรีทอง นายกเทศมนตรีตำบลหนองจอก คณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ยังได้ร่วมมอบน้ำดื่มให้กับนักมวยค่ายพอเมืองเพชร ไว้เพื่อบริโภคโดยมีนายภูมิหทัยไม้แก้วหัวหน้าค่าย เป็นผู้รับมอบ มีอาจารย์เสน่ห์ทับทิมทอง ครูสิงห์หัวหิน สทจีรศักดิ์มาลัย และบุคคลในแวดวงการมวย กลุ่มพันธมิตรมวยเมืองเพชรเข้าร่วม ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นกันเอง เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่ผ่านมาสำหรับอดีตยอดมวยสิงห์หนุ่มเพชรธานิน หรือชื่อจริงว่านายอารามไก่ประยง เป็นชาวบ้านท่าคอยหมู่ที่สาม ตำบลท่าคอย อำเภอท่ายาง เป็นนักมวยชาวจังหวัดเพชรบุรีคนแรกที่ได้เข็มขัดแชมเปี้ยนจากสองเวทีมาคาดเอว และในอดีตเคยชกกับยอดมวยร่างสูงอย่างดีเซลน้อยชอธนสุการมาถึงสองครั้ง และแขวนนวมในเวลาต่อมา ปัจจุบันป่วยเป็นอัมพฤกษ์จนมีบุคคลในแวดวงการมวยพบว่าสิงห์หนุ่มหรือนายอารามกำลังได้รับความเดือดร้อน ไม่มีใครดูแล จึงประสานขอความช่วยเหลือจากสมาคมกีฬามวยไทยนายขนมต้ม เขาให้การช่วยเหลือดังกล่าว เจ้าพนักงานป่าไม้หวิดดับหลังพลัดตกลงน้ำตกกระดังลาค่ะ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานจังหวัดเพชรบุรี ได้รับการประสานให้เข้าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุพลัดตกจากน้ำตกแม่กระดังลา อำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรี จึงจัดชุดเฉพาะกิจทีมกู้ภัยพื้นที่สูง พร้อมอุปกรณ์ช่วยเหลือเร่งรีบเข้าป่า ดำเนินการช่วยเหลือพร้อมรถพยาบาลกู้ภัยฉุกเฉินอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ส่วนที่กำลังกับเจ้าหน้าที่อุทยานอีกจำนวนหนึ่ง โดยการปฏิบัติการช่วยเหลือในครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ใช้ระยะทางการเดินทางกว่า สอง ชั่วโมง จนถึงหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานกจที่ ห้า จากนั้นใช้รถขับเคลื่อนสี่ล้อเข้าไปในพื้นที่ และใช้การเดินเท้าต่อเนื่องนานกว่า หนึ่ง ชั่วโมง จึงสามารถถึงที่เกิดเหตุอยู่บริเวณทางน้ำตกแม่กระดังลา ต่ำกว่าชั้นที่ สาม ลงมากว่า สิบ เมตร พบร่างของนายชูชาติโชคราบ เจ้าพนักงานป่าไม้อาวุโส หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขากระปุกเขาตาหม้อ อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี และหัวหน้าสัตว์ป่าและพันธุ์พืชโครงการช่างหัวมัน นั่งเอนตัวพิงกับต้นไม้ โดยมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่เดินทางไปด้วยกันคอยให้การช่วยเหลือในเบื้องต้น ตรวจสอบเบื้องต้นพบนายชูชาติมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณแผ่นหลังก้นกบและต้นขา ไม่สามารถยืนพยุงตัว หรือเดินเคลื่อนย้ายโดยวิธีการตามปกติได้ เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงปฐมพยาบาลเบื้องต้น และนำตัวนายชูชาตินอนพักบนเปลเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ช่วยกันเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่อย่างทุลักทุเล และนำส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพชรรัตน์ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีในเวลาต่อมา จากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่าช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นายชูชาติและคณะเจ้าหน้าที่รวม สี่ คนได้เดินทางเข้าไปในป่าน้ำตกกระดังลาเพื่อสำรวจเส้นทางพัฒนาโดยตั้งใจจะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกแห่งหนึ่งแต่ขณะกำลังเดินสำรวจบริเวณชั้นที่สามนายชูชาติได้ประสบอุบัติเหตุลื่นพลัดตกลงมาจากน้ำตกชั้นสามลงกระแทกพื้นบนบริเวณแหล่งน้ำตื้นด้านล่างจนทำให้เกิดอาการบาดเจ็บดังกล่าว เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านพักสองชั้นเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรีค่ะ เมื่อเวลา หกนาฬิกาวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ร้อยตำรวจเอกปิยวุฒิเต็มใจ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเพชรบุรี รับแจ้งเกิดเหตุเพลิงไหม้บ้าน จึงประสานรถดับเพลิงของเทศบาลเมืองเพชรบุรี และมูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุในซอยสิริมิตร ข้างหลังธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ เลขที่ ยี่สิบเอ็ด ตำบลคลองกระแชง อำเภอเมืองเพชรบุรี เป็นบ้านไม้สองชั้นของนายปริญญาเกตจำรัดอายุ เก้าสิบ ปีเจ้าของบ้าน โดยในที่เกิดเหตุได้รับการสนับสนุนรถดับเพลิงจากเทศบาลเมืองเพชรบุรีจำนวน สาม คัน ช่วยกันดับเพลิงโดยใช้เวลาดับเพลิงประมาณ สามสิบ นาที เพลิงได้ไหม้หมดทั้งหลัง จากการสอบถามพระมิ้น ซึ่งจำพรรษาอยู่ในวัดคอยติดกับบ้านที่ถูกเพลิงไหม้บอกว่ามีพระอีกองค์หนึ่งชื่อพระปิยวันเห็นไฟไหม้และได้ไปที่บ้านเพลิงไหม้พบคุณตาปัญญาอายุ เก้าสิบ ปี ถูกเพลิงไหม้ที่ลำตัว พระปิยวันจึงช่วยนำออกมา โดยพระปิยวันได้รับบาดเจ็บที่ขา และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระจอมเกล้า ส่วนสาเหตุที่เกิดเพลิงไหม้คาดว่าเกิดจากการประกอบอาหารของคุณตาปัญญาเจ้าของบ้าน เนื่องจากอยู่บ้านคนเดียว โดยทางเจ้าหน้าที่จะได้ตรวจสอบสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้ง ส่วนค่าเสียหายยังไม่ได้ประเมิน และทั้งหมดนี้นะคะก็คือการรายงานสถานการณ์ข่าวในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสี่ เจียนตึง cabletv หรือผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆในทางเพจ Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ได้ที่ GTV NEWS cabletv หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ